นอะไร นึกยังไงมาเป็นห่วงกัน ดิฉันมีค่าตั้งแต่เมื่อไหร ฉันและเธอมันคนละทางอย่าเสียเวลาทำความเข้าใจ อย่ามัวมาเยื่อใยกับคนคนนี้ แล้วก็อะไรวะแป๊บนึง อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตายห่างกันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดีอย่างวันนั้นทิ้งกันอีกทีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม อยากให้ซึ้งให้คนมันตื้นตันบอกกับฉันสักคำให้ชื่นใจ จากวันนี้จนวันสุดท้ายจะไม่ย้อนคืนมาอีกเลย มาดิ2 นาทีไอ้แบงค์ จบไปแล้วเอาแบงค์อ้าวไม่จ่ายอ้าวเนี่ยร้องไปก็ไม่จ่าย2 นาทีเนี่ย มึงไปดูเนื้อหาป่ะ
มึงข้ามท่อนมา
ข้ามอะไรไม่ได้ข้ามเลยไม่ได้ข้ามเลย